อดีตมันคือความฝัน ปัจจุบันมันคือความจริง อนาคตคือความไม่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสถานการณ์ หลายๆคน หลายๆสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของเราเนาะ บางคนเข้ามาเป็นครู บางคนเข้ามาเป็นบทเรียน บททดสอบให้กับเราได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิต อย่างรู้คุณค่า อย่าง แบบทำให้เรามีความทุกข์ แต่หลังจากที่เราก้าวข้ามผ่านความทุกข์ไปแล้ว นั่นคือความหอมหวานของความสุขที่เราได้รับ ว่าเราเก่งขึ้น พัฒนาจิตใจของตัวเองให้แกร่งขึ้น และก็มีแนวทางมีความคิด พัฒนาจิตใจของตัวเอง ให้แกร่งอะเนาะ ให้แกร่ง แล้วเราก็จะเผชิญชีวิตของ โลกปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เข้ามาทดสอบเรา ให้มาบทเรียนกับเรา ให้เรา ตั้งใจ แก้ไขสถานการณ์ปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านั้น ให้มันผ่านไปด้วยความสุขด้วยสิ่งที่แบบ พัฒนาปัญญาของเราอะเนาะ ว่ามัน คำว่าปัญหา แล้วคำว่าปัญหาเนี่ย มันทำให้เราเกิดความทุกข์อยู่แล้ว แต่ทุกข์นั้นเราจะแก้ไข ไม่ให้เกิดทุกข์อีก หรือว่า จะให้ทุกข์นั้นเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะว่าเรามันไม่ผ่านบทเรียนน่ะ ถ้าเราแก้ไขทุกข์เนี้ย แล้วมันก็จะไปเจอทุกข์อีกทุกข์อย่างอื่นน่ะ มันจะอาจจะทุกข์มากทุกข์น้อยเนาะ อาจจะไม่ใช่ความสุขซะทีเดียวอะเพื่อนๆ คือเรามองดูว่าปัญหาแต่ละอย่างอะ มันนำความทุกข์มาให้เรา แต่ถ้าเราผ่านเข้าไป ผ่านก้าวผ่านไปแล้ว เราแก้ไข ให้ทุกข์น้อยลง ผ่านไปแล้วเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันความสุขมันก็เพิ่มเข้ามาเนาะ สิ่งไหนที่มันไม่ใช่ เราก็ปล่อยไป สิ่งไหนที่แบบว่าคนที่ไม่ใช่ เราก็ปล่อยไป วางใจไม่ต้องให้อยากกลับมา ไม่อยากให้ปัญหาหรือสิ่งที่เป็นเกิดความทุกข์อีกอะ ไม่อยากให้เป็นอดีตอะ กลับมาทำร้ายเราอีก ด้วยความคิดของเราอะแหละเนาะ เราต้อง ตัดปัญหาตั้งแต่รากเหง้า ของปัญหาก็คือความคิด แล้วก็จิตใต้สำนึกของเรา บางครั้งเราก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนอารมณ์ เรารู้ว่าความคิดเนาะมันทำให้เรา เกิดความทุกข์ เราก็ต้องเบี่ยงเบนความสนใจของความคิดของเราเนาะ สิ่งนี้มันไม่ใช่ ทำไมเรามัวแต่คิด คิดแล้วได้อะไร คิดแล้วยิ่งเกิดความทุกข์ คิดแล้วยิ่งทำให้เราจม อยู่กับสิ่งที่ มันทำร้ายใจเราอะ มันทำให้เราหมดแรง ทำให้เราท้ออะ แล้วทำไมเราต้องคิด แล้วทำไมเราต้องให้เวลากับสิ่งที่ไม่มีคุณค่าสำหรับเรา เนาะเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้ามันเกิดความทุกข์แสดงว่าสิ่งนั้นมันไม่โอเค แล้วทำไมเรายังจมอีกหลายๆครั้งตัวเราเองนะก็เป็นนะที่ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ได้นอกจากเราอะ ต้องถอยออกมาก่อน ถอยออกมาพร้อมทั้งหยุดคิดแล้วก็ไปทำสิ่งอื่นก่อน คือมันอาจจะหยุดคิดไม่ได้ซะทีเดียวเราคิดในสิ่งที่ สิ่งอื่นน่ะเข้ามาแทนที่ความคิดที่เป็นทุกข์เนาะเพราะความเวลาเราเติมเหมือนกับเติมน้ำดีเติมน้ำใสไล่น้ำเสียออกอะ ว่าความคิดของเรามันจะผุดขึ้นมาโดยออโต้ถึงแม้เราไม่อยากคิดก็จริงเพื่อนๆแต่ว่ามันจะขึ้นมาว่าความคิดมันเกิดขึ้นในหัวของเราตลอดเวลา มันวันหนึ่งที่เขาเคยพูดว่าความคิดเกิดขึ้น 70,000 ครั้งอะเราก็ไม่เคยนับนะแต่ว่าเรามันเยอะจริงๆมันเยอะมากๆเนาะที่แบบว่าขนาดขับรถขนาดฟัง ขนาดสิ่งที่เราพูดอย่างเงี้ยบางครั้งเราก็คิด นู่นคิดนี่อะไรเงี้ยคิดว่าคนอื่นเขาจะ ฟังเราไหมหรือสิ่งที่เราแบ่งปันออกไปมันจะมีคุณค่าสำหรับคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันบางทีมันก็ความคิดมันก็ยังผุดขึ้นนะขณะที่เราพูดแต่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เรามาแบ่งปันวันนี้ว่า สิ่งไหนที่มันไม่ใช่เราก็ปล่อยไปแล้ววางใจไม่ต้องอยากให้มันกลับมาหาเราอีกหรอกเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เนาะเพราะว่าเราก้าวข้ามผ่านไปแล้วเราไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่า เจอคนใหม่ที่ดีกว่าในฐานะ เพื่อนมนุษย์ที่มนุษย์แม่ที่แบบว่า แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ต้องแบบดูแลจิตใจของเรา ให้แบบมีความสุข กับสถานการณ์ที่ ตอนเนี้ยแหละเนาะสถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละอดีตมันคือความฝันไงปัจจุบันมันคือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นกับเราเราอยู่กับลูกของเราเราอยู่ กับเพื่อนๆที่อยู่ใน YouTube เนาะเราได้แบ่งปันเราได้สร้างคุณค่าเรามีคุณค่านะเราได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองจุดไฟให้ตัวเองแล้วก็แบ่งแรงบันดาลใจนี้ออกไปยังเพื่อนๆอาจจะไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้อาจจะเป็นใครก็ได้ที่เข้ามา ฟังคลิปของเราเนาะได้แรงบันดาลใจออกไปแล้วว่าเป็นแบบสิ่งที่ดีสิ่งที่มีคุณค่า เนาะอย่าไปตามหาหรืออย่า ไป อยากให้กลับมาสิ่งไหนที่มันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่ถ้าเราเอาสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปแล้วสิ่งที่ใช่มันจะเข้ามาแทนที่เสมอ เหมือนมีสิ่งหนึ่งออกไป เนาะ สิ่งใหม่จะเข้ามา เราย้ายโฟกัส ไปสิ่งที่ดีกว่า พัฒนาจิตใจตัวเองให้เก่งขึ้นแกร่งขึ้น แล้วเราก็ใช้ชีวิตของเรานี่แหละเนาะ ตาม สิ่งที่เราคิดว่าถูกต้องและดีงามอย่างมีความสุข ชีวิตของเราใช้ไปเหอะเนาะใช้ไปเหอะอย่างมีคุณค่า แบ่งคุณค่าออกไปยังเพื่อนๆต่อไป นะคะขอให้เพื่อนโชคดีมีความสุขกับทุกเวลากับทุกช่วงเวลาของเรากับทุกสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ขอให้มี ความทุกข์น้อยลง คือมันมี หลายคนก็บอกว่าความสุข มันมีความสุข คือความสุขก็คือมีทุกข์น้อยนั่นแหละเนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้